กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ดังนี้ค่ะ วันที่ 25 เมษายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นางสาวพุทธตาลกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมพิธี วันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี 2564 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธี วันที่ 27 เมษายน 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวพุทธตาลกำแพงแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2564 ภายใต้ชื่อกิจกรรม ปรับปลูกปัน วันแรงงานสร้างสุขปลูกจิตอาสา เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ นายจ้างและลูกจ้างมีส่วนร่วมในกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวมตลอดจนก่อให้เกิดความสามัคคี และความเข้มแข็งของเครือข่ายแรงงาน วันที่ 28 เมษายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั่วไปบริเวณสำนักงาน ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ในสำนักงาน โต๊ะ เก้าอี้ ประตู หน้าต่าง มือจับประตูอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ ลูกจ้าง นายจ้างที่มารับบริการ และปรับรูปแบบการบริการของบุคลากรเป็นการปฏิบัติงานนอกสถานที่ Work from Home และประชาสัมพันธ์ ช่องทางการให้บริการผ่านระบบ e-service เพื่อลดการสัมผัส ลดการพบปะ เว้นระยะห่าง และการหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยไม่จำเป็น เพื่อให้การดำเนินการเป็นส่วนหนึ่งในการลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันที่ 30 เมษายน 2564 สมาพันธ์สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ สาขานครสวรรค์ และเครือข่ายคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย นำโดยผู้แทนคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย และเครือข่ายสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ได้ยื่นข้อเสนอวันกรรมกรสากล ต่อนายกรัฐมนตรี ผ่านสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร สาระสำคัญประกอบด้วย ข้อเสนอเร่งด่วนจำนวน 10 ข้อ ให้รัฐบาลออกมาตรการในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และคนทำงานในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด-19 และข้อเสนอทั่วไปจำนวน 12 ข้อ ให้รัฐจัดสวัสดิการอย่างถ้วนหน้า กำหนดค่าจ้างแรงงานอย่างเป็นธรรม ให้รัฐบาลให้สัตยาบันอนุสัญญา ILO 798 183 การปฏิรูประบบประกันสังคม ทั้งนี้การยื่นข้อเสนอดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นไปตามมาตรการการควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข วันที่ 30 เมษายน 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร นำโดยนายศรีสุพรรณ วงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมปรบมือส่งกำลังใจให้บุคลากรทุกหน่วยงานที่ทำงานด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลต่างๆ องค์กร ภาคเอกชน และจิตอาสาที่ได้ปฏิบัติงานอย่างไม่หยุดยั้งต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อลดการสัมผัส ลดการพบปะเว้นระยะห่าง และการหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยไม่จำเป็น หากท่านมีปัญหาหรือไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนด สามารถยื่นคำร้องผ่านระบบ e-service ที่ www.kamphaengphet.labour.go.th หรือโทร 055-705-026-7 กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ผ่านช่องทาง YouTube kamphaengphet labour news อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร คุ้มครองสิทธิ์และพัฒนาชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ